แมวในอารยธรรมโบราณ แรกเริ่มมนุษย์ปฏิสัมพันธ์กับแมว สู่ความเชื่อในแต่ละสังคม แมวเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับมนุษย์มายาวนานนับหมื่นปี แมวในอดีตมีลักษณะรูปร่างหน้าตาแตกต่างจากแมวปัจจุบัน เพราะก่อนที่มนุษย์จะนำแมวมาเลี้ยงนั้น แมวก็ถือเป็นสัตว์นักล่าจำพวกหนึ่ง คาดว่ามนุษย์รู้จักนำแมวมาเลี้ยงเนื่องจากเห็นประโยชน์จากการที่แมวล่าหนู ซึ่งสัตว์เหล่านี้เป็นศัตรูต่อเกษตรกรรมของมนุษย์โลกยุคโบราณ ไม่นานการนำแมวมาเลี้ยงก็แพร่ขยายไปทั่วทุกมุมโลก จนเกิดปรากฏในตำนานและเรื่องเล่าในอารยธรรมต่างๆ ทั่วโลกและนับตั้งแต่นั้นมา แมวก็เริ่มเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติก็ว่าได้อียิปต์โบราณ ในอารยธรรมอียิปต์มีการบูชาแมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากชาวอียิปต์นับถือเทพีบาเตะ เทพีแห่งความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และช่วยต่อต้านสิ่งชั่วร้าย และความเจ็บป่วย เทพีองค์นี้มีส่วนหัวเป็นแมว ลำตัวเป็นคนเมื่อมีแมวเป็นสัตว์เทพเจ้า ชาวอียิปต์จึงมีกฎห้ามทำร้ายแมว หรือนำแมวออกจากอาณาจักร ผู้ใดละเมิดกฎอาจมีโทษถึงชีวิต มีตำนานเล่าว่าทหารโรมันผู้หนึ่งฆ่าแมวโดยไม่ตั้งใจ แต่นั่นทำให้ชาวอียิปต์โกรธแค้นมาก จนรวมตัวกันสังหารทหารโรมัน นอกจากการบูชาแมวแล้ว แมวยังมีประโยชน์ต่อชาวอียิปต์คือ พวกมันจะช่วยกำจัดหนูและล่างูด้วย ซึ่งสัตว์ทั้งสองชนิดนี้นับเป็นภัยคุกคามของชาวอียิปต์ในยุคโบราณเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกที่จะยกย่องบูชาแมวเป็นสัญลักษณ์แห่งเทพเจ้า แมวยังปรากฏในอักษรไฮเออร์ลิฟิกของชาวอียิปต์ โดยคำว่าแมวนั้นคือ มิวหรือเมา ซึ่งสอดคล้องกับเสียงเรียกของแมวนั่นเอง โรมันโบราณ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าแมวเข้าสู่ยุโรปช่วงต้นศตวรรษที่ห้า โดยพ่อค้าชาวฟินิเซียนทำการค้าขายในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ชาวโรมันชอบแมวเป็นพิเศษ และนำแมวเข้ามาประจำในป้อมปราการ พอพวกมันสามารถจับหนูและสัตว์อื่นๆได้ กองทัพโรมันนำแมวมาเป็นตัวช่วยในการจับหนู เพราะหนูนั้นชอบกัดกินอาหารในคลัง ชอบเคี้ยวไม้และหนัง ซึ่งเป็นอันตรายต่อชุดเกราะยุทโธปกรณ์ จนแมวถูกยกย่องสรรเสริญ และกลายเป็นมิตรคู่กายของทหารโรมันก็ว่าได้ ชาวโรมันมองว่าแมวเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสรีภาพและอิสรภาพ สะท้อนจากเทพเจ้าริเบอร์ตัส เทพเจ้าแห่งเสรีภาพที่มักจำแลงกายเป็นแมว ญี่ปุ่นโบราณแมวถูกนำไปยังเกาะญี่ปุ่นครั้งแรก ประมาณคริสตศักราช ห้าร้อย คาดว่าแมวนำเข้ามาโดยชาวจีน โดยชาวญี่ปุ่นนำแมวไปเลี้ยง เพื่อปกป้องคลังอาหารเช่นเดียวกับอียิปต์และโรมัน หนูไม่เพียงทำลายคลังอาหารของมนุษย์เท่านั้น หนูยังแทะกินเอกสารหรือหนังสือของวัดในญี่ปุ่น เช่น พระไตรปิฎก พระจึงอาศัยแมวเป็นตัวช่วยจับหนู ในเวลาต่อมา แมวก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะผู้ปกป้องหนังสือหายาก ซึ่งทำให้ได้รับความยกย่องและความรักเพิ่มขึ้น วัฒนธรรมญี่ปุ่นมองว่าแมวเป็นเครื่องรางแห่งความโชคดี มีตำนานเก่าแก่เรื่องหนึ่งเล่าว่าขุนนางผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่งกำลังเดินบนถนน เมื่อท่านเห็นแมวตัวหนึ่งยกอุ้งเท้าขึ้นมา ราวกับกวักมือเรียก ด้วยความอยากรู้ ท่านจึงเดินเข้าไปหา ทันใดนั้น สายฟ้าก็ฟาดลงมา ยังด้านหลังที่ท่านเพิ่งเดินผ่านไป จึงเชื่อว่าแมวเป็นผู้ช่วยชีวิตท่านไว้ และนับตั้งแต่นั้นมา ชาวญี่ปุ่นก็เชื่อว่าแมวเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี จนกระทั่งในยุคปัจจุบัน จึงมีการประดิษฐ์แมวกวักขึ้นมานั่นเอง แมวปรากฏคู่กับประวัติศาสตร์ มนุษยชาติมานาน นับพันนับหมื่นปี มุมมองของมนุษย์ที่มีต่อแมวจึงเปลี่ยนไป จากสัตว์เลี้ยงเพื่อบูชา เพื่อผลประโยชน์ต่อเกษตรกรรม สู่สัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ประหนึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัว ด้วยความผูกพันอันยาวนานของมนุษย์กับแมว จึงไม่แปลกใจว่าทำไมปัจจุบันยังคงชื่นชมแมว และยอมตกเป็นทาสของแมวแต่โดยดี